ขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้านะครับผมกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ ก็ได้สัญญาณออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วนะฮะ รถจักรทำขบวนเป็น alsthom นะครับ สี่สี่ศูนย์สี่ นะฮะ ก็มีบชสนะฮะของสายใต้ไปด้วยหนึ่งตู้นะครับ ดูเป็นเอกลักษณ์ไปเลย ก็ รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้าก็จะพ่วง ตู้นอนแอร์ชั้นสองนะครับผมไปด้านหน้านะฮะ ก็ปกติแล้ว ส่วนใหญ่เขาจะพ่วงกันท้ายๆนะครับผมตู้นอนแอร์ อ่าป้ายข้างตัวรถก็จะเป็นสีฟ้านะครับผม ก็บ่งบอกว่าเป็นรถไฟในเส้นทางสายเหนือนะครับ อ่าตู้สุดท้ายนี้ก็จะไป ปลดตู้ที่นครลำปางนะครับผม แบ่งไว้ลำปางหนึ่งตู้ขากลับก็จะมารับที่ลำปางเช่นกันนะฮะ อ่าสถานีต่อไปนะครับผมบางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิต นะฮะเรื่อยไปนะครับ